หอมกันกอดกัน สงสัยต้องเป็นคู่บ่าวสาวเนี่ยเลยนี่ เก็บมาเลี้ยงให้หมดพ่อกับแม่ก็โรคจิตเนาะ เก็บเอาเข้ามาให้เลี้ยงให้บ้านให้หมดเลยแมวจรน่ะ แล้วค่าทำหมันทีเนี้ยตัวละ$800ถูกสุดแล้วนะเนี่ย มันก็ไม่สุดเท่าไหร่หรอกก็ถูกอยู่ ครั้งก่อนมันก็เป็นพันนะเนาะ มันหลายขั้นตอนไงต้องไป2 รอบ นั่นแหละก็ไป4 ตัวพี่น้องเอ้ย สงสัยงานนี้แม่กับพ่อหมดตัวพ่อแมวจรเนี่ยเลย ใช่ไหมดังที่ ไอ้มีตัวอย่างให้เห็นในเมืองไทยเศรษฐี <laughs> เศรษฐีขายรถ10 ล้อเป็น10-20 คันน่ะเศรษฐีอะไรนะเศรษฐีอยู่นนทบุรี <laughs> ต่อไปเรานี่แหละขนาดไม่ใช่เศรษฐียังจะจนเลยใช่ไหมลูก แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะช่วยแม่ทำคลิปเนาะใช่ไหมลูกเนาะ ช่วยแม่ทำคลิปดีแล้ว เห็นไหมท่านผู้ชมเขาก็มาชมให้เราดูโฆษณาให้เราด้วยเดี๋ยวเราก็มีเงินซื้อข้าวกันเนาะใช่ไหมลูก ไอ้แม่เนี่ยก็เลี้ยงไปเลี้ยงไป เลี้ยงเด็กน้อยน้อยสงสารตาดำๆนี่ ใช่ไหมลูก เก็บเข้าบ้านให้หมดนึกถึงอยู่สภาพบ้านเก่าแล้วเนาะ ไอ้บ้านหลังเดิมนั่นนะ ตอนแรกเอามา2 ตัว เดิมทีก็มีอยู่6ใช่ไหม6แล้วก็นี้ก็เก็บมา2ตัวผู้2 ตัว และทีนี้มาอีก2เพื่อนเข้ามาใส่กล่องทิ้งไว้หน้าบ้านฉันก็เก็บเข้าบ้านอีก และต่อมาก็นับเองนะ <laughs> ต่อมา แมวน้อยนะวิ่งข้ามถนน มาประมาณ3 ตัว แต่ทีนี้ ประมาณตี 2พ่อใหญ่แกยังไม่นอนเนาะแกทำงานออนไลน์เนาะ แกทำงานออนไลน์ด้วยและทีนี้ฉันก็เห็น ฉันก็นอนหลับอยู่พ่อใหญ่ก็บอก เฮ้ยเธอ ไอ้แมวน้อยมาน่าสงสารจัง ไอ้ท่ามกลางหิมะว่าสั่น ฉันก็ใส่ ฉันก็เอาอันกรงน้อยๆนั่นไปใส่อาหารวางไว้ เอาตะครุบเข้าบ้านให้หมดเลยพี่น้องข่อยอยากหัวผัวกับเมียคู่นี่ <laughs> พอกัน ฉันกับสามีเนี่ยพอกันเลยพี่น้อง ไล่ตะครุบเข้าบ้านให้หมดเลย <laughs> ต้นน้อยๆเท่ากำปั้นนี่พี่น้องน่าจะไม่ถึงเดือนนะต้นน้อยๆสงสารเห็นแล้วอดไม่ได้หยิบเข้าบ้านเลยทีเนี้ย ในขนาดที่นับไปนับมาเนี่ยก็จะ10 กว่าแล้วใช่ไหมจากนั้นก็มาแพร่ลูกแพร่เต่าเต็มนะพี่น้อง เอาไม่ทันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเพราะว่าตัวที่อยู่กับพวกเรานะ่ะเราทำหมันหมดแล้วใช่ไหม ของเราเองน่ะ และทีนี้ก็ มาท้องแล้วก็จับไม่ทันไล่ไม่ทันพอมีประสบการณ์ท้องสองท้องสามแล้วทีนี้เอาไปทำหมัน มันก็ไม่ใช่เหมือนประเทศไทยนะเนาะจะพูดให้ฟัง เวลาเรานัดเขาน่ะ กว่าเราจะได้ไป2 เดือนพี่น้องแล้วมันคิวมันเยอะไม่ใช่เราไม่ใช่ไม่หานะ แถวเมืองที่เราอยู่ประมาณรอบเมืองที่เราอยู่ประมาณ3 เมือง3 รัฐนะเนาะ3 อำเภอน่ะนะไม่ใช่3 รัฐ3 อำเภอใกล้ๆเราน่ะ โอ้โห แน่นคิวแน่นเขาไม่รับเขาไม่รับเขาบอกไม่รับ เราก็ไปหาใหม่หาจน ได้แต่ละที่นี่นะ2 เดือนนัด แล้วขณะที่2 เดือนเธอคิดดูแล้วเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ยมันก็ท้องอะสิพี่น้อง เอาไม่ทัน มันไม่ใช่แต่กรณีฉันนะเพื่อนฉันก็เลี้ยงเขาก็บอกว่าโอ้ยกูก็เอาเหมือนได้ไม่ทันเหมือนกันเพราะว่ากี่เดือนนะมันท้องอ่ะ2 เดือนหรือ3 เดือน ลังเขาลังเขาพี่น้องเอ้ยแล้วที่นี่ก็ นี่เนี่ยขนาดนี้เพิ่งจะนัดไปเดือนอาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่าเดือนหน้า เดือนหน้าเกือบสิ้นเดือนนะพี่น้องคิดดู4 ตัวนะ คิดดูฉันจะเอาทันหรือเปล่า นั่นแหละ แล้วหลังจากที่ว่าไปเดือนหน้านี้ก็ไม่ได้ว่าผ่าตัดเลยนะ ไปนี่คือเขาจะไปเอ็กซเรย์นะแล้วเขาก็จะไปไอ้อะไรน่ะฉีดยาให้ฉีดวัคซีนแก้อะไรของเขานี่แหละตัวละประมาณ2 เข็มหรือยังไงนี่แหละ2 หรือ 3 เข็มนี่แหละนั่นแหละตรวจสภาพร่างกายเขานั่นแหละเขาเรียกว่าตรวจสภาพร่างกายก่อน และทีนี้เขาก็จะนัดวันไปผ่าตัดหำออกไอ้ตัดไข่ออกอีกนะโอ้พี่น้องขั้นตอนมันเยอะมันไม่ใช่เหมือนประเทศไทยเนาะที่ว่ามีเงินแล้วเธอจะจับไปไอ้คลินิกได้แต่นี่มันทำไม่ได้พี่น้อง และอีกอย่างที่เราจะไปอย่างนี้เรา มันเป็นขั้นตอนนะเนาะเราต้องลงทะเบียนนะ แมวทุกตัวลงทะเบียนเป็นชื่อเราแล้วเขา เป็นเจ้าของแมวน่ะนะโอ้โหมันขั้นตอนมันยากพี่น้องเดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่สนใจเด้อเก็บเข้ามาเลี้ยงแล้วฉันทั้งค่ารักษาพยาบาลค่าอาหารเนี่ยฉันดูแลเต็มที่เด้อพี่น้องเด้อ และขออภัยด้วยเวลาบางครั้งน่ะ เราจำเป็นต้องอะไรล่ะเราจำเป็นต้องลงคลิปบ่อยๆเพราะว่าเราจะหารายได้เนาะเพื่อช่วยน้องๆด้วยแล้วก็เพื่อความสุขเราด้วยเนี่ยเราแบบด้วยความเอ็นดูเขาน่ะเราเห็นน่ารักเราก็อยากถ่ายใช่ไหมล่ะ แล้วก็ถ่ายไว้เยอะๆทีนี้ พอเรามีสมาชิกที่เขาสมัครช่วยเหลือแมวเราแมวหมาเราเขาเอ็นดูช่องเราเนี่ยคนที่บริจาคก็มีคนที่เขาสนับสนุนก็มีเพื่อนที่มาดูตลอดก็มีด้วยความเอ็นดูถึงเขาจะไม่สมัครสมาชิกเราเขาก็อยากจะเห็นใช่ไหมล่ะเขาก็บอกเราก็ใช่เป็นการส่วนตัวกับพวกเขาเนาะว่าไลฟ์สดให้เขาอย่างนี้เขาก็จะบอกว่า ชอบดูโน่นนี่นั่นเราก็จัดไปเราต้องเอาใจแฟนคลับเราใช่ไหมพี่น้องเอาใจตัวเองด้วยเพราะว่าเราชอบถ่ายคลิปเด็กๆอย่างเงี้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เราจะพาดู เด็กมันหิวอ่ะนะ เด็กมันหิวอ่ะนะทำอะไรกัน เขาตะกุยอาหาร แม่ก็พูดอยู่นั่นแหละ เปิดให้สักทีสิเนี่ยอาหารเนี่ยฮะ เปิดอาหารให้สักทีสิ ต้องเป็นอาหารเม็ด อาหารเม็ดที่ไม่มีกลิ่นปากนะ แมวจะไม่มีกลิ่นปากเหม็นนะ แล้วก็อาหารที่เป็นนั่นน่ะเป็นคัพน่ะเป็นกระป๋องน่ะ วันหนึ่งนี่เกือบ ประมาณ20กว่าอันนะเนี่ย10กระป๋อง20กว่ากระป๋อง แล้วก็อาหารอย่างอื่นนะเสริมอย่างอื่นอีก นั่นแหละค่าใช้จ่ายเราก็เยอะประมาณเดือนหนึ่งน่ะมันก็ตกอยู่ ประมาณ 1,400 ถึง 500 ดอลลาร์ต่อเดือนนะพี่น้องเช่าบ้านได้อีกหลังหนึ่งนะ จ่ายค่าบ้านได้เลยนะแต่เราเลือกที่จะแบบ เก็บแมวไว้เลี้ยงแมวไว้สงสารเขานะพี่น้องเพราะเราไม่มีเด็กเนาะเราไม่ได้มีลูกมีอะไรด้วยกันเราก็ นั่นแหละส่วนทางบ้านเราก็ส่งไปทางบ้านแล้วมันก็ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบเราก็ต้องดูแลเขาเนาะพี่น้องเนาะเราเลือกอย่างนี้เพราะเขามาเกิดกับเราแล้ว เราก็ต้องดูแลเขาไปอ่ะไม่รู้จะทำไงใช่ไหม นั่นแหละ แต่ก็มีคนจะเอาไปช่วยเราอยู่นะก็เขาจองไว้อยู่คู่หนึ่งเนาะ นั่นแหละก็ให้มาเอาช่วยกันขุดช่วยกันขุดช่วยกันขุดโอ้ยช่วยกันชุด แม่กับลูกขนาดสวยสวยทั้งคู่เลยลูก ดูสิดูสิ <laughs> มันออกไหม ขูดแรงๆขูดแรงๆ <laughs> ลูกเขาก็นั่งดูนะว่าแม่ฉันทำอะไรเนาะ ดูเขาพยายามจะเปิดฉลาดนะแมวนะ ฉลาดมากเดี๋ยวมามีเปิดให้ลูก ให้มามีถ่ายคลิปก่อนเราทำเงินก่อนลูกทำงานก่อนที่ก่อนจะกินต้องทำงานก่อนสิคะลูก ไม่ใช่อะไรนะกินตั้งแต่ตี 4นะ แล้วทีนี้กลางวันมันถึงได้เปลืองไงกลางวันเขาก็กินอีกนะเขาขอกินอีก เพราะไม่กินเขาก็จะกวนเพราะว่ามันหลายตัวใช่ไหมเขาก็จะเพ่นพ่านอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เขาพอตอนเย็นกินอีกแล้วก่อนนอนอีกอะพี่น้องเอ้ย แล้วเราไม่มีแค่นี้นะเราต้องให้นมเขาด้วยนมชงนมผงน่ะ อ้าวเห็นไหมไอ้ตัวเล็กตื่นแล้วอ่ะ จ้าเอลูกไอ้ตัวเล็กตัวเล็กตื่นแล้วเด้อลูกมาหามามีมาให้มามีหอมมาเร็ว ฉันก็ดมแมวฉันเนี่ยนะหอมแก้มแมวฉันตลอดหอมสุดๆนะพี่น้องก็รักเนาะเลี้ยงนะก็รักเรานะเนาะ ลูกเราเนาะ แมวฉันนะฉันก็รักหอมอย่างยิ่งแมวน้อยๆนี่หอมจังเลยนี่หอมจังเลยโอ้ยนอนกันเป็นก้อนเลยนี่ฮะโอ้ยนอนกันเป็นก้อนเลยนี่ฮะ น่ารักจังเลย